ค่ะ
ข่าวปลอมอย่าแชร์นะคะ ที่เขามีการแชร์กันบอกว่า
อืม
ลดอาการปวดประจำเดือนได้ เพียงแค่งดเค็ม ไขมัน และบีบที่เอ็นร้อยหวายนะคะ
โอ้โฮ
ใช่ ตามที่มีการแชร์เนื้อหาในเรื่องลดอาการปวดประจำเดือนได้ค่ะคุณ
อืม ค่ะ
เพียงแค่งดเค็มไขมัน และบีบที่เอ็นร้อยหวาย
ค่ะ
ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ดำเนินการตรวจสอบนะคะตรวจสอบไปที่โรงพยาบาลราชวิถี
ค่ะ อืม
2 รังสิต กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ก็พบว่าเนื้อหาดังกล่าวนี้เป็นข้อมูลเท็จนะคะ
ค่ะ
นะหลังจากที่มีการ
อืม
แชร์กันบนสื่อออนไลน์นะคะ
ค่ะ
จากการตรวจพบข้อมูลบนสื่อออนไลน์เนี่ยบอกว่าการงดอาหารรสเค็มไขมันทรานส์ครีมเทียมน้ำมันถั่วเหลือง
ค่ะ
และบีบที่เอ็นร้อยหวาย ช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้นั้นเนี่ยทางโรงพยาบาลราชวิถี 2 รังสิตกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ได้ตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ชี้แจงนะคะว่าเป็นการแนะนำที่ไม่ถูกต้องเชื่อถือไม่ได้
ไม่จริง อืม ใช่ ค่ะ
เนื่องจากอาการปวดประจำเดือนไม่สามารถบรรเทาได้จากการงดอาหารดังกล่าว ย้ำนะคุณผู้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เชื่อถือไม่ได้นะ เนื่องจากอาการปวดประจำเดือนเนี่ยไม่สามารถบรรเทาได้จากการงดอาหารดังกล่าว
อืม
และการบีบที่เอ็นร้อยหวายนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อย่าไปทำตาม
อย่าเชื่อนะคะ อย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว
อืม
แล้วก็ขอความร่วมมือเลย ไม่ส่งหรือว่าแชร์ข้อมูลต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้หลาย ๆ คนเข้าใจผิดได้นะ
ใช
ถ้ามีการแชร์กันออกไปเนาะนะคะ
่ ถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะรับข้อมูลข่าวสารจากโรงพยาบาลราชวิถี 2 รังสิตได้นะคุณผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
ก็มี www. ราชวิรังสิตนะคะ
อืม
ราชวิถีรังสิต .go.th หรือว่าโทรที่นี้ก็ได้นะ 02 592 9550 ถึง 9 นะคะ www.
ค่ะ
ราชวิถีรังสิต .go.th หรือว่า 02 592 9550 ถึง 9 นะคะ
ใช่แล้วนะคะ
นะอย่าเชื่ออย่าแชร์นะ
เดี๋ยวเนี้ยมีทั้งข่าวปลอม มีทั้งต้องเตือนภัย มีทั้งหลอกลวงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยคุณออนิกา
เยอะเลยแล้วก็นี่เป็นเรื่องใกล้ตัวเราไง เรื่องของการปวดประจำเดือนของผู้หญิงแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ เอ๊ะแบบปวดมากๆค่ะ อาจจะนำไปทำตามก็ได้นี่ เพราะว่าอยากจะลดอาการปวดของตัวเอง
อืมนะคะ
เพราะฉะนั้นเชื่อคุณหมอดีกว่านะคะ
ค่ะ